สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับการใช้งานแป้นพิมพ์ หรือตัว keybord ในมือถือหัวเหว่ยมาฝากเพื่อนๆ ในคลิปตัวอย่างเป็นมือถือ huawei วาย หก เอส สำหรับเทคนิคหรือเคล็ดลับที่ผมจะมาแชร์นั้นมีอะไรบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เทคนิคแรกเป็นเทคนิคการใช้งานคลิปบอร์ด ในขณะที่เราพิมพ์ข้อความคุยกับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูไอคอนคลิปบอร์ด หากเรามีการกดคัดลอกข้อความ ข้อความที่เรากดคัดลอกจะถูกเก็บไว้ในคลิปบอร์ด ซึ่งมีข้อดีก็คือถ้าเราต้องการส่งข้อความนี้อีกครั้ง หรือส่งข้อความนี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆ เราสามารถเรียกใช้งานจากคลิปบอร์ดได้เลย โดยที่ไม่ต้องพิมพ์ข้อความใหม่ให้เสียเวลา ตัวข้อความที่ถูกบันทึกในคลิปบอร์ด จะถูกจำกัดเวลาเก็บไว้แค่หนึ่งชั่วโมง ถ้าเราต้องการเก็บข้อความนี้ให้อยู่ถาวร ให้เรากดปักหมุดไว้ตรงไอคอนปักหมุด และสามารถลบออกจากคลิปบอร์ดได้ทุกเมื่อ โดยปัดข้อความไปทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวามือ นอกจากนี้หากเรากดเมนูจัดการ เราสามารถเพิ่มอักษรย่อให้กับข้อความที่เราใช้บ่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ข้อความใหม่ทุกครั้ง โดยกดเมนูเพิ่มคลิปใหม่ แล้วพิมพ์ข้อความที่ต้องการ ตัวอย่างเช่น พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สามารถพิมพ์ที่อยู่จัดส่งสินค้า โดยพิมพ์ในช่องเนื้อหาในคลิป เสร็จแล้วพิมพ์อักษรย่อในช่องปุ่มลัด เพื่อแทนที่ข้อความ โดยผมจะพิมพ์อักษรย่อว่าทยแทนที่อยู่จัดส่งสินค้า ตัวอย่างการใช้งาน เมื่อผมซื้อสินค้าออนไลน์ แล้วต้องการส่งที่อยู่จัดส่งสินค้า ผมก็แค่พิมพ์อักษรย่อทย ที่อยู่ของผมก็จะแสดงขึ้น ผมก็แค่กดไปบนที่อยู่แล้วกดส่ง การใช้เทคนิคนี้จะทำให้เราส่งข้อความได้เร็วขึ้น แถมยังช่วยประหยัดเวลาได้อีกด้วย
Wow.
นอกจากเคล็ดลับการใช้งานคลิปบอร์ดแล้ว ในแป้นพิมพ์ของมือถือหัวเหว่ยเราสามารถแปลข้อความจากภาษาหนึ่งไปยังอีกภาษาหนึ่งได้ง่ายๆ โดยกดไปที่ไอคอนแปลภาษา แล้วเลือกภาษาที่ต้องการแปลข้อความ ยกตัวอย่างเช่น หากผมต้องการแปลจากภาษาไทยไปยังภาษาญี่ปุ่น ให้เราเลือกภาษาไทยทางด้านซ้ายมือ จากนั้นเลือกภาษาญี่ปุ่นทางด้านขวามือ ตัวอย่างการใช้งาน เมื่อเราพิมพ์ข้อความเป็นภาษาไทย ตัวแป้นพิมพ์จะทำการแปลให้เป็นภาษาญี่ปุ่นทันที การใช้เทคนิคนี้ช่วยตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการพูดคุยกับชาวต่างชาติ เราสามารถพิมพ์โต้ตอบกับเจ้าของภาษาได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาแปลภาษาจากแอปอื่น และมีภาษาอื่นๆให้เราเลือกอีกมากมาย เพื่อนๆลองนำเทคนิคที่ผมแชร์ไปปรับใช้ในการเรียนหรือการทำงานของเพื่อนๆนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ